สรุปงานวิจัยสารสกัดรังนกออไรซ่าช่วยเรื่องผิวยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ ในงานวิจัยพบว่าสารสกัดรังนกออไรซ่ามีกรดเซียลิกที่สามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยการทำงานของสมอง และช่วยลดโอกาสการติดเชื้อของไข้หวัดใหญ่ได้ ซึ่งมี Epidermal Growth Factor หรือ EGF ที่ช่วยกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์ผิว จากการศึกษาจะพบว่า EGF ของพวกเราจะลดลงเมื่อมีอายุมากขึ้น ด้วยวิธีการใช้เอนไซม์แรงดันสูงพิเศษ เพื่อผลิตสารสกัดรังนก ที่มีปริมาณ EGF ที่สูงกว่าสารสกัดรังนกในรูปแบบอื่นๆถึง 5 เท่า ซึ่ง EGF จะช่วยให้ผิวหนังของเราแข็งแรงขึ้น ช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์เคราติโนไซต์จึงช่วยส่งเสริมผิวของเราให้มีความอ่อนนุ่ม และปรับปรุงผิวในการสมานริ้วรอย ส่งผลให้ผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้น จากการทดสอบในห้องทดลอง แสดงให้เห็นถึงการซ่อมแซมผิวภายใน 24 ชั่วโมง ของสารสกัดรังนกออไรซ่าต่อการหายของรอยขีดข่วนบนผิว ผลการทดสอบจากผู้หญิงที่มีผิวสุขภาพที่ดี ที่ได้สารสกัดรังนกออไรซ่าวันละ 70 มิลลิกรัม เป็นระยะเวลา 1 เดือน ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าความชุ่มชื้นของผิวดีขึ้นมาก ในบริเวณที่สูญเสียน้ำผ่านผิวหนังลดลง 30% ทำให้ผิวลดความแห้งกร้าน และเพิ่มความหนาแน่นของคอลลาเจน ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นดีขึ้น 7% ในช่วงนี้ถ้าใครติดโควิดและรอเตียงจากโรงพยาบาลอยู่ สามารถแอด Line ID @ThaiCovidCare เพื่อปรึกษาทีมแพทย์อาสาจะจัดส่งยาและสมุนไพรให้ผู้ติดเชื้อที่บ้านฟรี หมอขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนงบค่ายาให้คนไข้ทุกท่านด้วยนะครับ ใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มให้อีกนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ